สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับคุณครูมาร์ชเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ตัวชี้วัดของเราก็คือใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูคำถามของเราก่อนนะครับว่าการค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพมีลักษณะอย่างไรนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูเรื่องการค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ การค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตจะต้องอาศัยเทคนิคต่างๆในการค้นหาข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการมากที่สุดซึ่งการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสำหรับสืบค้นมีเทคนิคในการสืบค้นดังนี้ครับ อ่าเทคนิคที่หนึ่งนะครับนักเรียน การค้นหาโดยใช้คำสำคัญเป็นการค้นหาข้อมูลโดยพิมพ์คำที่ตรงประเด็นและตรงความต้องการลงบนเว็บไซต์ที่ให้บริการสำหรับสืบค้นข้อมูลอย่างเช่นนะครับครูจะพิมพ์คำว่าอาเซียนลงไปนะครับ อ่าพอครูพิมพ์อาเซียนลงไปปุ๊บอ่าสิ่งที่ได้นะครับก็คือเว็บไซต์นะครับหรือลิงก์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับอาเซียนของเรานะครับอ่านักเรียนก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าจะมีลิงก์ต่างๆอ่านะครับ ทีนี้มาดูเทคนิคที่สองนะครับ เป็นการค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์นะครับเป็นการค้นหาข้อมูลโดยการเจาะจงชนิดของไฟล์ข้อมูลที่ต้องการซึ่งทำได้โดยการพิมพ์ชนิดของไฟล์ที่ต้องการต่อท้ายคำสำคัญที่ต้องการค้นหาบนเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูลอ่านะครับเดี๋ยวครูจะพิมพ์คำว่าประเทศอาเซียนแล้วก็มี .jpeg นะครับจะเป็นอ่าเราต้องการดูในเรื่องของไฟล์รูปภาพนะครับอ่าเรามาดูพอครูพิมพ์ไปปุ๊บอ่านักเรียนสังเกตไหมครับก็จะมีรูปภาพของอาเซียนขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยซึ่งนักเรียนสามารถดาวน์โหลดหรือ Copy ได้นะครับ ต่อไปเทคนิคที่สามครับก็คือการค้นหาโดยระบุประเภทของเว็บไซต์นะครับเป็นการค้นหาข้อมูลโดยเจาะจงเลือกเฉพาะเว็บไซต์ที่ต้องการเท่านั้นซึ่งทำได้โดยการพิมพ์คำสำคัญที่ต้องการค้นหาแล้วตามด้วยคำว่าไซต์นะครับ และประเภทของเว็บไซต์ที่ต้องการอย่างเช่นนะครับประเทศอาเซียนไซต์นะครับ co dot th นะครับพอเราพิมพ์คำลงท้ายปุ๊บอ่านักเรียนก็จะ เห็นนะครับเป็นเว็บไซต์ของประเทศอาเซียนต่างๆนะครับมีทั้งอาเซียนสิบประเทศนะครับมีอาเซียนต่างๆนะครับอาจะเป็นเว็บไซต์ซึ่งนักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับ ต่อไปนะครับการค้นหาโดยใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะครับเป็นเทคนิคที่สี่นะครับเป็นการค้นหาข้อมูลโดยการนำเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ในมาใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะครับก็คืออัญประกาศนะครับอาจะเป็นลูกศรอ่าเป็นลูกน้ำสองตัวนะครับอัญประกาศใช้ค้นหาข้อมูลที่ต้องการให้แสดงผลทุกคำในประโยคอ่าครูก็จะพิมพ์ว่าสมาชิกอาเซียนนะครับก็จะมีอ่าอัญประกาศนะครับทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับต่อไปเครื่องหมายบวกนะครับใช้ค้นหาข้อมูลที่ต้องการให้ปรากฏคำเหล่านั้นบนหน้าเว็บไซต์พร้อมกัน สมมติครูจะหาคำว่าทั้งสมาชิกแล้วก็อาเซียนครูก็ต้องใช้เครื่องหมายบวกนะครับก็คือสมาชิกบวกอาเซียนอ่านะครับต่อไปเครื่องหมายลบนะครับ ใช้ค้นหาข้อมูลโดยระบุคำที่ไม่ต้องการให้ปรากฏบนเว็บไซต์หลังเครื่องหมายลบนะครับก็อาเซียนลบอาหารนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่าถ้าครูพิมพ์อัญประกาศเข้าไปนะครับก็จะเป็น สมาชิกอาเซียนเห็นไหมครับข้างบนก็จะมีประเทศสมาชิกอาเซียนรวมสิบประเทศอ่าตรงนี้ก็จะขึ้นมาเลยเห็นไหมครับมันเป็นคำที่เฉพาะขึ้นมาเห็นไหมครับสิบประเทศจะมีอะไรบ้างก็จะขึ้นเลยนะครับอ่า ทีนี้มาดูในเรื่องของ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ได้จากอินเทอร์เน็ตสามารถทำได้ดังนี้นะครับหนึ่งนะครับเวลานักเรียนจะค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่งใน Google หรือในเว็บไซต์ต่างๆนะครับนักเรียนสิ่งที่จะต้องพิจารณาอย่างแรกก็คือหนึ่งนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะครับอ่าสองนะครับจะต้องมีชื่อผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูลระบุไว้นะครับสามมีวันที่เผยแพร่และ ครั้งที่ปรับปรุงนะครับสี่มีการอ้างอิงแหล่งที่มา ห้าบอกวัตถุประสงค์ในการ จัดทำนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ อ่าเราได้เรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูก็คิดว่านักเรียนสามารถจะค้นหาข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับทีนี้มาดูในแบบฝึกหัดของเรานะครับคำสั่งนะครับในแบบฝึกหัดของครูนะครับก็คือให้นักเรียนค้นหาข้อมูลข่าวสารจากอินเทอร์เน็ต มาอย่างน้อยห้าบรรทัดเรื่องอะไรก็ได้นะครับจะเป็นข่าวสารในปัจจุบันหรือข่าวสารในอดีตก็ได้นะครับแล้วก็บอกว่าพร้อมทั้งระบุแหล่งที่มานะครับอ้างอิงแหล่งที่มาด้วยว่าเอามาจากเว็บไซต์ไหนนะครับเขียนมาบอกด้วยนะครับวันที่ข่าวเผยแพร่นะครับวันที่ข่าวเผยแพร่นะครับต่อไปนะครับพร้อมวาดรูปภาพประกอบอ่ารูปภาพข่าวของเราแต่ถ้าบ้านใครนะครับมีเครื่องปริ้นสามารถปริ้นรูปภาพข่าวแล้วก็เอามาตัดแปะในสมุด แปะในงานของเราก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นไม่เป็นไรครับ นักเรียนก็ใช้วิธีการวาดรูปแล้วก็ระบายสีออกมานะครับทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ ตีเส้นใต้ เขียนด้วยตัวบรรจงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปส่งไลน์นะครับไลน์ กลุ่มของเรานะครับ วิชาคอมพิวเตอร์นะครับ สร้างอัลบั้มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ พิมพ์มาบอกด้วยนะครับว่าส่งงานเดี๋ยวครูจะตรวจงานให้คะแนนนะครับเอาละครับผมวันนี้นะครับครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่านักเรียนจะมีประสิทธิภาพในการค้นหาข้อมูล ใน Google หรือในเว็บไซต์ต่างๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ